เอากันละครับก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้พบกับ Tensei Slime นั่นเองนะครับผมนะวันนี้พบกับน้องริมุรุนะครับผมกับชุดของ All Star Game นะฮะชุดใหม่เลยช่วยนะดูข้างหลัง
リムルの旦那。
อย่างเท่ฮะนะนะครับเห็นไหมชุดมุดใหม่นะฮะมาจากการแลกเปลี่ยนเป็นเนี่ย All Star Game นั่นเองครับผมริมุรุถือว่าเป็นตัว supporter ที่ดีนะนะครับอ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมคิดอะไรไม่ออกสุ่มกาชาอีกแล้วนะ <laughs> วันนี้พบกับเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
ご案内なのだ。そりゃ、ワンダールーラー、吹き飛ぶがよい。最高の花火だな。
私と一緒に楽しみましょう。ここからが最高潮よ。エンジェリングダイブ。見とれてしまうのも無理はないわ。
นะครับกับมิลิมแล้วก็เฟรนั่นเองครับผมนะสองแม่ลูกต้องบอกว่าสองพี่น้องหรือเปล่า <laughs> นะครับนะนะครับวันนี้ก็มาสุ่มกับมิลิมนะครับผมนั่นเองครับผมนะครับกับของ World of Fantasy นั่นเองครับผมนะครับกับ Art of Wonder ของ milimnava ครับผมแล้วก็ Angelic Entertainer นั่นเองครับผมของเฟรนั่นเองนะครับนะวันนี้ก็จะมาสุ่มกันนะผมบอกเลยว่านะมิลิมมาก่อนแน่นอนนะผมนะต้องมิลิมนะฮะถ้าไม่ได้ก็ได้อยากได้ของอลิซอนโดนะครับนะก็ยังไม่ได้อะตัวนี้ไม่ได้นะฮะโอเคครับผมก็เราจะมาเริ่มสุ่มกันนะผมแต่ว่าก่อนสุ่มดูรายละเอียดก่อนแล้วกันนะฮะนะครับอาจจะเห็นว่ากรอบของสองคนเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกับกรอบของคนอื่นนะครับผมเพราะว่ามันมีพวกประเภทเนี่ยมันเพิ่มเข้ามาด้วยนั่นเองครับผมนะครับ milimnava ครับผมนะตามนี้ไปนะฮะโอเคอ่ะอ่ะอาชีพหายแล้วชื่ออ่ะมาต่อผมเมื่อกี้มันมีปัญหาพาร์ทนึงนะครับผมมาดู skill ครับผมนะครับนะเป็น Wonder Ruler ครับผมนะครับก็คือโจมตีเดี่ยวผมธาตุน้ำครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับของ skill นะครับผมเก็บเพิ่ม combo นั่นเอง หนึ่งจุดห้า นะครับประมาณนี้นะนะนี่ Wonder Ruler Max นะครับผมแล้วก็ Wonder Command ครับผมก็คือเพิ่มนะครับพลังโจมตีให้ตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่ง turn นะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี critical นะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ให้กับตัวเองด้วยนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้กับพันธมิตรอีกนะครับนะในการต่อสู้นะครับเริ่มเริ่มการต่อสู้จนถึงจบใน turn ที่สี่นั่นเองนะครับผมนะส่วนวน Wondrous Style ครับผมก็คือเอ่อเปลี่ยน soul นะครับผม protection นะครับผมเป็น soul skill ครับผมนะแล้วก็เพิ่มเอ่อ skill damage เนี่ยของ soul นะครับนะเอ่อ skill เนี่ยตอนนี้จบจบเนี่ย battle อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเองครับผมนะครับก็ตามนี้ไปนะฮะโคตรเยอะเลยนะครับผมนะประมาณนี้นะ นะครับ ตามนี้นะ แล้วก็นี่ครับผมมันมาเพิ่มเติมครับผมนะครับนะ อ่า ability ครับผมนะครับเอ่อ skill เนี่ยก็คือเพิ่มอ่า secret skill ครับผม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนั่นเองผมถ้าหกดาวนะ อันนี้เพิ่มเติมมานะครับ โอเค ส่วน อี เอ็กซ์ ability ผมก็ตามนี้ไปแล้วผมก็คือเพิ่ม status ผมตามผู้ที่เอ่อเขาเรียกว่าถ้าช่องสำรองเนี่ยเป็นกาบิลุนะครับผมนะในช่องสล็อตส่วนอ่าเขาเรียกว่าสำรองนะครับผม แล้วก็ Particle Missile ครับผมก็คือเพิ่มเอ่อ status ตาม เอ่อตัวละครนะครับผมที่ โจมตีทางกายภาพนะครับผมนะก็ตามที่ผมก็คือเพิ่ม เอช พี สองร้อยหกสิบ เพิ่ม Attack หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็เพิ่ม Defense หนึ่งร้อยสี่ นั่นเองครับผม ส่วนเจฟเฟรย์ครับผมนะครับนะ นะ skill ก็คือเป็น Heavenly Life Leaf นะครับ Heavenly Leaf ก็คือเพิ่มพลัง damage นะครับผม นะครับของ เอ่อ World of Fantasy เนี่ยนะครับนะ character ที่ที่อยู่ในอีเวนต์นี้นะครับผมนะเป็นไฟนะครับผม นะก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม นะเพิ่มพลัง สิบ สิบจอมมารนะครับนะ แล้วก็พวก World of Fantasy ครับผมนะฮะอีกแล้วก็เพิ่มเอ่อ Attack กับ Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะในเนี่ยเฟเนี่ยก็คือ ถ้าเล่นสายพวกจอมมารนะครับผมจะเพิ่มอัปเดตกับ Defense เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนะ นะครับประมาณนี้นะ แล้วก็ก็คือพอแบ็กเนี่ยก็คือเพิ่ม เพิ่มก็เฮียแล้ว อ่ะมีปัญหาจังเลยนะครับผมนะเพราะงั้นผมก็จะขอ สุ่มแม่งแล้วละกันนะไม่ดูแล้วนะละเอียดครับโอเคผมสิบตัวแรกนะฮะ มาดูกันเลยนะครับผมว่าจะได้มิลิมไหมตอนเช้าปึ๊กปึ๊กเลย
高密度のエネルギーを検出しました。
แดงไม่แดง แดงไม่แดงไม่แดงอ่ะไปดูต่อครับผม มันม่วงไหมมันม่วงมันม่วงไหมมันม่วงไหมมันม่วงเปล่ามันม่วงเปล่ามันม่วงเปล่าไม่ม่วงโอเคไป
おいおい、これって。
ไป โอเคครับผมไม่ต้องห่วงครับผมตอนนี้ใช้ตั๋วฟรีอยู่นะฮะโอเคผมสิบตั๋วฟรีสุดท้ายครับผม ก่อนที่จะใช้เพชรแต่ไม่ต้องห่วงผมได้แน่นอนเพราะว่าเก็บเพชรตั้ง เก้าพัน กว่าอ่าได้ตอนเย็นแล้วผมตอนนี้ก็เรามาสิครับว่าจะได้ไม่ได้เอาหนึ่งเอาสองเอาตื้อฮือฮือฮือ
告、
ฮือฮือฮือ
高密度のエネルギーを検出しました。
แดงมาได้เปล่าแดงมาแล้วครับแดงมา
測定不能のエネルギーを検出しました。
แดงมาแล้ว
急がないとヤバそうだ。
แดงมาแล้วอย่าอย่าพึ่ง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  อย่าพึ่งกวนติวอย่าพึ่งกวนติวตอนนี้ กดแล้วกัน
な
เออ มามามาแล้วนายแล้วล่ะ
おいおい、これって
มาแล้วอือหือ
やばいんじゃないか。
อย่าไหมจะในกะอ่ะตัวแรกเป็น อ่าคุณโรเบิร์ตครับผมเออ
いいか、私は今機嫌がいい。
หืม
だからこれくらいで許してやってるんだぞ。ご案内なのだ。そりゃ、ワンダールーラー吹き飛ぶがよい。最高の花火だな。
เนี่ย เหมือนมาเอลเลยสองทีติด <laughs> อะไรวะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอเค นะครับ แล้วก็ ไม่มีปัญหานะฮะกด skip ไปแล้วกัน นะครับ เงี้ย เงี้ย โอเคปะโอเคปะ
ご案内
โอเคเพราะงั้น เพชรเหลือเยอะมากครับผมนะ
ワンダールーラ
ก็เอาไงดี
ー吹き飛ぶがよい。
หาเฟย์ไหมเพราะหาเฟย์ก็น่าจะดีนะเพราะว่าเฟย์มันเพิ่ม damage ให้กับพวกเอ่อออกสตาร์เกมด้วยนะฮะ
最高の花火だな。
โอเคหาเฟย์นอนแล้วกันเนอะ
私と一緒に
โอเคน่ารักด้วยอ่ะเกียร์น่ารักด้วยโอเคเอาโอเคผมไม่เป็นไรฮะ
楽しみましょう。
เดี๋ยวถ้าหมดแล้วก็เก็บใหม่ได้ครับผมไม่ต้องห่วงฮะ อืมสีตอนเช้า
高密度のエネルギーを検出しました。
มีปัญหาเนี่ย ภาพละเอียดเกิน มามามาไหมมาไหม ภาพมันมันแบบหน่วงเกินนะฮะ โอเคไม่มาไม่เป็นไรนะครับผมสามร้อยก็น่าสักหกพันกว่าปะ วันเพชรอะแต่ผมไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะเออ เนี่ย เนี่ยมันก็แหลกปึ๊กแหลกปึ๊กแหลกปึ๊ก ทำเพลงหน่อยเพื่อน ทำเพลงหน่อย ทำเพลงหน่อยเออ มาหน่อยเหอะ
高密度のエネルギーを検出しました。
มาหน่อยเหอะ โอเค มา มา
おいおい、これって。
โคบายจะไนกะไม่มี ไม่ได้ว่าจะมีบายบายจะไนกะด้วย โอเคได้บิลิมนะ <laughs> บิลิมไม่น่าจะบิลิมดินนะ อันนี้เราได้ของพวกไฟใช่ไหม เออมาเออช้ามาเลยอะ
高密度のエネルギーを検出しました。
จะแดงไว้ก่อน จะแดงไว้ก่อนไม่แดงอ่ะไม่แดงอ่ะดูตรงนี้ต่อไป เฮ้ยเฮ้ยคาราเตะ
おいおい、これって。
มียาใบไหมไม่มียาใบจะไหนกะ โอเคไม่เป็นไรมาหาครับผม นะเวลาครับเก็บไปเรื่อยๆครับผม ที่ผมเคยบอกตั้งแต่ ของคลิปที่แล้วว่าบิลิมอ่ะกว่าจะมาแบบ
高 密度のエネルギーを検出しました。
part part หนึ่งอ่ะ ค่อนข้างมามานานเลยอ่ะ ก็ยังไม่มานะครับยังไม่มา มีปัญหาครับผมนะ เดี๋ยวเก็บเพชรใหม่ได้ครับผม
平和だね。
เออมาฮือฮือฮือมามาฮือฮือหน่อย
ふんふんふん。
โอเค
高密度のエネルギーを検出しました。
มา มา ไม่มา โอเค
急がないとヤバそうだ。
มาสีม่วงหน่อยเพื่อน
おいおい、これって。
ไม่มา นะ ไม่ต้องห่วงครับไม่ริมมากว่าจะมาโอ้รอนานมากไม่ต้องห่วงครับผม ผมจะต้องไม่ริมฮะไม่ริมอ่ะมา
平和だね。
มาทำเพลงหน่อยเป็นเขาเรียกว่าเป็นทางการหน่อยเขาเรียกว่าเป็นเป็นเคลสเป็นเคลสเป็นเคลส ฮือฮือฮือโอเคเป็นเคลสนะฮะ
高密度のエネルギーを検出しました。
แดงหน่อย แดงหน่อย ไม่มาแดง บอกไม่รีบมานี่หายไปเลยนะเฟ
おいおい、これって。
อย่าใบจะไหนกาไม่มาโอเค เก็บไปไปสุ่มตั๋วผมนะ ไม่เป็นไรเท่าไหร่หกพันแล้วเนี่ยหกพันเก้าเนี่ย จากเก้าพันหกพันแล้วเนี่ย รู้ไหมผมกลัวอย่างหนึ่งในเกมเนี่ย กลัวไม่อยาก collab อะดิ <laughs> กลัวไม่จะ collab อะดิปัญหา
高密度のエネルギーを検出しました。
อืมไม่มา
急がないと。
มาไหม ไม่มาไม่น่าจะมานะ เนี่ยก็ไม่น่าจะมา ถ้าได้อลิสลอนโดก็ได้หรือเฟย์ก็ได้ อืม จะมาป้าเราอ่ะ อือฮือฮือแดงเถอะ
高密度のエネルギーを検出しました。
แดงเลยเถอะ แดงเลยเถอะ ไม่มาไม่แดงอ่ะ
おいおい、これって。
อย่าใบ ไม่มาอย่าใบ นะครับ มันมันจะเริ่มเกินละ ว่ามันจะเริ่มเกินละตอนนี้ร้อยหนึ่งนะ มา เออ เออ เยี่ยมเลย ฮึ
測定不能のエネルギーを検出
เนี่ย
しました。
なんだって。
นั่นดาเต ใครมา เป็นเฟเปล่าขอเฟเหอะ ขอเฟรขอเฟรขอเฟ
リムル様を王と認めぬ者がいたならば、
หืม
このシオンが。
ชีออนโอ้โห ชีออนเนี่ยเหรอ มีเปล่า ได้ชีออน จะได้ดอลิสมากกว่านะ จะได้แบบเอามาแบบอัพตัวก็ได้ไม่มีปัญหา
平和だね。
มามาเช้าครับมาเช้า
高密度のエネルギーを検出しました。
ไม่มาไม่น่าจะมา ก็ไม่มาจริงๆ มา มา
平和だね。
ตอนเช้าอีกแล้ว
告
แดงหน่อยเถอะ
高密度のエネルギーを検出しました。
แด งไม่แดง ไม่แดงก็ไปสิครับ ไม่มามีโอ double มิลิมผมมีสองมิลิม double มิลิมมาเออทำเพลงหน่อยเป็นเป็นเคราะห์เป็นเคราะห์หน่อยแบบเป็นสะเดาะเคราะห์หน่อย อืมเขาเรียกว่าเป็นเคล็ดไม่ใช่เป็นเคราะห์เป็นเคล็ด
高密度のエネルギーを検出しました。
เป็นเคล็ด มามาเคล็ดหน่อยเคล็ดขัดยอกเนี่ยในเคล็ดขัดยอกมากหลังหักที่หมายเลย
急がないと。
อืมทองอยู่แล้วฮะแต่ปัญหาคือมันจะม่วงไหมไม่ม่วง
おいおい、これって。
ไม่มันม่วงเลยนะ ต้องมีเฟย์ถ้าไม่มีเฟย์เดี๋ยวมิลิมแบบ ปเลเกเร เขาเรียกว่าทำให้วนไหวอะ
平和だね。
วันไหวเข้าใจไหมวันไหวอะวันไหวอะ
高密度のエネルギーを検出しました。
เฟย์ไม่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 จะไม่จะไม่มาเลยเหรอเฟย์ไม่จะมาไม่จะไม่จะไม่มาเลยเหรอเฟย์ถามจริง เฟย์เออ
遊んでやるのだ。
ลองรอบครับผมตอนนี้เอ้ยบอลครับผม
測定不能のエネルギーを検出しました。
หมอเฟย์ ขอเฟรนอนนะเตะ
なんだって？
เฟย์มาที่ที่เฟย์
な
ดอ เฮ้ยเฮ้ยโคเลเต
おいおい、これって
อย่าใบจะได้ค่ะ
やばいんじゃないか。
อย่าใบอย่าใบอย่าใบใบแถวนี้นะ อืมชีออนมาแล้วครับ อือหือ มาหน่อยเฮ้อะเฟร น้องเฟรมาหน่อยเฮ้อะเฮ้ยต้องฟังเสียง
お前たちが一緒にいてくれて、
เฮ้ย
いつも幸せに過ごせること。
อีมูรู้เปล่าวะ
俺にはそれが一番の贈り物だ。
นั่นไงกูว่าแหละจะมีริมเลอะ <laughs> ชี้หาย ชี้หายได้ริมรู้ ดูซันต้า จากเก้าพันเลยจะสี่พันแล้วนะตอนนี้ เออหมดเรื่องไปเลย
平和だね。
高密度のエネルギーを検出しました。
จัดมาดี ทำให้มา
い
โอเค กดสคริปต์ไปเลยฮะ มันจะมาหรือเปล่าปัญหา ไม่มาโอ้โห นี่นี่นี่จะสี่พันกว่านะเนี่ย มาหน่อยก็ได้นะ มาหน่อยโอ้โห
平和だね。
高密度のエネルギーを検出しました。
แดงไหมไม่แดงไปไป
急がないと。
ไป ไปโอ้โหทองอลามเลยครับท่านผู้ชมครับทองอลามเลยฮะ อีกสองครั้งก็จะสองร้อยเนี่ยขอขอก่อนขอหน่อยอือหือมันเช้ามันเช้าม
平和だね。
高密度のエネルギーを検出しました。
าก มันเช้ามาก อือหือได้มิลิมได้แล้วแต่ได้เฟย์เฟย์ไม่มา เฟย์ก็ยังไม่มา เฟย์ก็ยังไม่มาเลยเหรอ support ทำไมมันหายากจังวะฮะเฟย์หายากไม่ริมหาง่ายง่าย โอเค
高密度のエネルギーを検出しました。
มาแดงๆหน่อยมาแดงๆหน่อยเออ ขากดไปสิครับรออะไรล่ะ เออ
おいおい、これって
อย่าไปกันเลยค่ะ
やばいんじゃないか。
มาหน่อยมาหน่อย อือหือเกลก็มาเกลเกลก็มาเกลเกลอะไร อือหือคอมบูจิ ขอหน่อย
リムル様を王と認めぬ者がいたならば、
เอออีกแล้ว
このシオンが。
เอาอีกแล้ว เลขาข้างรักก็มาอีกแล้ว น่าจะพอแต่ไม่น่าจะเหลือถึงพันเพชรอะ จริงๆถ้าแบบการันตีอะโอ้โห อือหือจัดมาดิจัดมาดิก็จัดมาดิ
測定
สุดยอดเราสังหรณ์จัดไปดิครับ มาสิครับ ก็มาสิครับลอยล่ะฮะก็มาสิครับ มาสิเฟมาหน่อยครับเฟ เฟ เฟโว้ย อีเฟ เฟจ๋าเฟเฟมาหน่อยเฟโว้ยเดี๋ยวแดกเฟเฟเวอร์เลย <laughs> เฟเวอร์อบกรอบ ทองแสบตาแสบตาไม่มาเลยเหรอ
か。よかった。
ฮึ
お母さんにも見せてあげたかったな。
ชิสุ โอ้โหที่ว่าแล้วไง อืม อืมชิสุชิสุ ชิสุ ผมว่าน่าจะมาแบบการันตีหลักเฟเนี่ย อ่ะมา
平和だね。
ยีวาดาเน่
高密度のエネルギーを検
เห็นไหม ไม่มาเห็นไหมไม่ยอมมา
とても機嫌が良さそうね。何かいいことでもあったのかしら。私と一緒に
ฮะ เออกว่าจะมาโอ้โห
楽しみましょう。ここからが最高潮。エンジェリングダイブ。見とれてしまうのも無理はないわ。
เนี่ยเจ๊เนี่ยโอ้โห เอาซะเอาซะเกลือเลยอะ เอาซะเกลือเลยครับ เห็นไหมฮะ
ご案内
จาก เก้าพัน เหลือแค่ สามพัน
そりゃ
ดีนะที่มีตั๋วฟรียี่สิบตั๋วไม่งั้นแบบโอ้โหคิดสภาพอะ เหลือแค่พันกว่า สรุปคือใช้ไป หกพัน นะครับประมาณนี้นะฮะ
最高の花火だな。
โอเคแล้วก็เราก็มีเหลือผมนะก็เอามาแลกนะครับผมแน่นอนครับผมที่ยังไม่มีนะครับน้องอริสลอนดอนนั่นเองนะครับ มาดูกันนะมาดูกันมาดูน้องกันนะ
私だって剣の使い方ぐらいリムル先生に習ったことあるんだからね。
プリンセスオーロラライト。あんたのストレス断ち切ってあげる。キングブレード。どう？癒された？
น่ารัก น่ารักอ่ะ <laughs> นะฮะ โอเคครับผม ก็ได้มาแล้วโนดา แต่เฟเนี่ย ไม่โนดา <laughs> นะครับ อย่างเหียกเลยครับ <laughs> ไม่ใช่อย่างเหี้ยมนะ อย่างเหียกเลยครับตอนนี้ <laughs> มาแบบปวดตับปวดจิตปวดใจจริงๆนะผู้ชมครับ มาแบบไม่บอกไม่กล่าวสักคำ โอเค
能力を開示します。
นะเฟก็น่าจะเห็นกันแล้วว่าเป็นยังไงนะฮะ มาดูริลิมว่าเป็นยังไงนะฮะ มาแปดสิบไปยังเพื่อน อืม โอเค
また強くなってしまった。
มีอวเคนใช่ไหมอวเคนโอเค มีอวเคนก็ดีนะ โอ้โห ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่า เก็บไว้ก่อนดีกว่า เก็บไว้ก่อนดีกว่าครับ ไม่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 ใช้ดีกว่า ไม่ใช้ดีกว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่า
頼られちゃったら断れないよな。
โอเคครับผม อ่า เราก็จะมาดูว่าผมว่า มิลิมผมในการตีนะครับ ว่าเป็นยังไงนะผมทั้งท่าชนะท่าตีนะ ส่วนถ้าไม่ตายก็เห็นกันแล้วนะครับ ในที่เราสุ่มนะฮะ โอเค นะครับ เราก็ใช้มิลิมนะฮะ บอกเลยว่ามิลิม มิลิมนี่แบบมิลิมจริงๆอ่ะ
わかっているではないか。
โอเค นะครับ แบบมิลิมคือมิลิมแหละ
行こう行こう、
อีค่าอีค่าทานาชิดายาฮ่ายาฮ่าอะไรหัวเนี่ย
楽しいな。
<laughs> โอเคโถถ้ามิลิมรู้ว่าพระเอกโดนเสียบตายนะ เพราะว่าไอ้โจนั้นกูว่าโดนหมัดตรงๆตายแน่นอน <laughs> โอเคมาดูถ้าเปิดตัวนะฮะ ว่าเป็นยังไง มาดูกันครับ มาดูกัน มาดูกันนะฮะ
ワクワクなのだ。
วักคือวักคือด้วยอาเดียวะเนี่ย
見ているだけではつまらないのだ。
มาดูครับ
どうだ、楽しくなってきたよ。
อือหือ วักคือวักคือด้วย
面白かっただろう。
ท่าก็ก็โอเคท่าได้แบบน่ารักดีนะแต่ไม่เหมือนแบบวลิมวลิมชุดก่อนโอ้โหแบบสไลเดอร์สไลดิ้งมาเลยอะ <laughs> ชอบอย่างเงี้ยชอบแบบ sliding มาเลยอะนะประมาณนี้นะฮะของมิลิมนะฮะนะครับถ้าใครใครเน้นธาตุ
そしてさまよい続けること数十。
ธาตุไฟใช่ปะวะธาตุไฟธาตุน้ำวะ <laughs> นะก็ก็สามารถเชิญสุ่มได้นะครับอ่ะโอเคผมเป็น
頼られちゃったら断れないよな。
Interact นะครับผมก็ประมาณนี้ผมไม่ลืมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเป็นชุดที่น้องก่อนนะผมเนี่ยตัวเนี้ยแบบว่าชุดเนี้ย
眠いのだ。
แบบสไลเดอร์มาเลยอะตอนเปิดตัว
寝床を用意してくれ。
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
わっはー、なかなかに面白い服なのだ。気に入ったぞ。
เนี่ยน่ารักกันน่ารักอะ
お、何かくれるのか？
unlock limit สามสิบสองเลยเหรอยี่สิบห้าไม่พอเหรอเพื่อน
悪くないな。
คือ
もらっておくぞ。
คือคือบางตัวเวลาแต่งเปลี่ยนชุดใช่ไหมมันจะมีอายด้วยจริงๆอย่างเช่นตัวไหนเดียที่แบบเขินๆอายๆหน่อยน่าจะเป็นลอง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 เฟรดี้เฟย์แบบเปลี่ยนชุดแบบนี้ปะลองดูว่าเปลี่ยนชุด
こんな夜更けにどんなご用かしら。
ลองเปลี่ยนชุดดิเป็นไงอุ้ยสวยอะ
へえ、素敵な衣装ね。ありがとう。
สวยอะจริงสวยจริงสวยจริงที่เป็นนินจาจำได้นี่ป่ะนี่ป่ะนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ป่ะแบบ
どうぞごゆっくりお休みください。
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็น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 ทำเอ่อเดี๋ยวเป็นเป็นชุดธรรมดาก่อนนะชุดธรรมดาดูนะ
私などにこのような立派な衣装、
เห็นไหมเป็นชุดธรรมดาเห็นไหม
いいのでしょうか。
อ่ะดูเป็นชุดนะฮะไม่รู้แบบสีหน้าจะแบบแปลกไปป่ะ
こ、これも任務ですから。
เห็นไหมแบบมีแบบนี้ด้วยอ่ะแบบว่าเฮ้ยชุดน่ารักอ่ะอายเขินอายมานี้นะโอเคผมประมาณนี้ฮะมีดิมก็ตามนี้แล้วกันนะตามนี้
眠いのだ。
จะมุ้ยโนดา
私何か美味しいもの持ってないか？
มาเนี้ยผมโอเคครับผมแล้วชอบไว้ลืมกดไลค์กด subscribe กันนะครับผมบอกเลยว่ามิลิมอ่ะไม่เกลือแต่เฟย์เนี่ยโคตรเกลือเลยครับผมสำหรับ part นี้ลาไปก่อนครับ
私たちはマブダチだよな。
สวัสดีครับเฮ้ย